พรรคไทยสร้างไทยค่ะเราเอาจริงกับเรื่องของการดูแลปัญหา ของพี่น้องโดยเฉพาะการถูกเอารัดเอาเปรียบพรรคไทยสร้างไทยเราเอาจริงค่ะกับการปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องค่ะ เรื่องค่าไฟเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเราได้ อดีตรัฐมนตรีอนุดิษฐ์นาครทรรพมาเป็น ผู้อำนวยการศูนย์ปราบโกงที่จะมาดูตัวเลขทั้งหมดเราต้องตั้งข้อสงสัยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม รัฐถึงได้ไปยอมเซ็นสัญญาที่เสียเปรียบเอกชน ขนาดนี้และ ผลักภาระทั้งหมดให้กับคนไทย มันเหมือนคนไทยถูกปล้นค่ะ ดังนั้นไทยสร้างไทยโดยศูนย์ปราบโกงนะคะที่นำโดย อดีตรัฐมนตรีอนุดิษฐ์นาครทรรพ จะไม่ ปล่อยเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ วันนี้ ตามที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านได้ กล่าวไปเมื่อสักครู่ เรื่องของค่าไฟเนี่ยนะครับ เราอาจจะเป็นเรื่องซึ่งยังไม่ได้ไปชี้ ว่าในกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับมันมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดแล้วและเกิดขึ้น โดยรัฐบาลปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเรื่องของค่าไฟแพง ขณะนี้ค่าไฟของประเทศไทยนะครับอยู่ที่หน่วยละ 4.77 บาท นะครับในขณะเดียวกันกับที่ประเทศเพื่อนบ้านผมยกตัวอย่างเช่นประเทศเวียดนามในภาคอุตสาหกรรมเขาเสียค่าไฟไม่ถึง3 บาท เพราะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันของประเทศตกต่ำครับต้นทุนการผลิตของประเทศสูงเกินกว่าที่จะเข้าแข่งขันสิ่งเหล่านี้กระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญครับ 4.77 บาท ที่เก็บเป็นการเก็บจากภาคครัวเรือนด้วยไม่ใช่เพียงเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งค่าไฟหากมีกระบวนการการบริหารจัดการมีการกำหนดนโยบายที่ครบถ้วนถูกต้องค่าไฟต้องไม่เกิน 3.50 บาท นะครับดังนั้นในเรื่องนี้นะครับมันมีข้อบกพร่องผิดพลาดหรืออาจจะมีการสมคบคิดกันแบบไหนอย่างไรพรรคไทยสร้างไทยเราจะลงไปนะครับตรวจสอบในเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วจะมารายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกันต่อไปครับ
ผมอยากจะชี้แจงแบบนี้นะครับ อันนี้คือบิลค่าไฟเดือนล่าสุดนะครับ มันจะแบ่งเป็นค่าพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ค่า FT นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นค่า FT ที่คิดเป็นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบๆประมาณ 30% จากตัวค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ค่า FT เนี่ยมันยังอยู่ที่ประมาณหลักไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับ แล้วยิ่งเมื่อเทียบกับปี 64 นะครับ มันเป็นค่า FT ติดลบครับ แต่ว่าเวลาผ่านไปไม่นานครับ ค่า FT เพิ่มขึ้นมาเกือบ 30%ครับ นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกๆคนเนี่ยตอนนี้ถ่ายรูปแชร์ลงโซเชียลมีเดียแล้วก็ตกใจมากว่าหน้าร้อนเนี่ยทำไมค่าไฟมันแพงขึ้นเยอะมาก แล้วมันเป็นแพงขึ้นจากค่า FT ที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ